ผมเป็นไงพ่อครับภูมิใจไหมน้ำ
โอ้ดีใจมากเลยน้ำมันยอดเยี่ยม ถ้า
<laughs>
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
มันไม่มีที่ไว้หรอกน้ำน่ะนะ
เนาะมันไหลทั้งวัน
มันไหลทั้งวันเท่าแดดเมื่อไหร่มันก็ไหลเมื่อนั้น
ครับแล้วระบบก็มาตรฐาน
ระบบก็ใช้ได้
ครับ
ราคาก็
เท่า
เล้าใจ
ไรครับบอกเขาเลยเท่าไร
ราคา6แผงนี่ 38,900
ครับ เป็นชุดปั๊ม 1,100 วัตต์
เป็น 1,100 วัตต์แล้วเป็นหนึ่งแรงครึ่งหนึ่งจุดแรง
ครับผม
1.5 แรงไหม
ครับ นี่ครับผม
ในราคาเนี่ย
ก็จากปากของคุณพ่อครับผม ก็ดูเอาครับ นี่ครับน้ำก็ออกอย่างเต็มท่อครับแล้วก็แรงแล้วก็
เต็มท่อแรง
แผ่นหรือว่าปั๊มนี่ผมไม่ขายยี่ห้อเดียวนะครับคือผมมีทุกยี่ห้อครับไม่ว่าท่านจะต้องการยี่ห้อไหนก็ เสนอผมมาครับผมจะจัดส่งในราคาเท่ากันครับ นี่ครับคือ ให้กับลูกค้าเป็นทางเลือกใหม่ๆนี่ครับสำหรับ คุณพ่อเนาะภูมิใจนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับใครจะมาดูงานก็มาดูได้ครับ
มาดูกัน
นะ สวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับ อยู่กับผมน๊อตบ้านนาหรือว่าช่างน๊อตโซล่าเซลล์ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชม ชุดปั๊มบาดาล 1,100 วัตต์ครับผมเป็น DC brushless ครับเป็นปั๊มโจได นี่ครับแล้วก็แผ่นทั้งหมด6แผ่นครับผม เป็นแผ่นโมโน350 วัตต์ ครับผมเป็นโมโนมุลเลอร์ครับ เป็นแผ่นเยอรมันหรือว่ามาตรฐานสากลครับผม นี่ครับวันนี้เรา ได้มาติดตั้ง ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมอำเภอสุวรรณภูมิ นี่ครับ น้ำก็ถือว่าออกแรงครับ นี่ครับระบบก็ ทำอย่างมาตรฐานครับผมเสาปูนแล้วก็เหล็กกำมะไนกันสนิมอย่างดีครับ นี่ครับจะพามาชมกัน น้ำก็โอเคเลยครับน้ำดีมากขนาดหย่อนไปลึกครับผมหย่อนไปที่11ท่อน ครับความลึก ตัวนี้สามารถดูได้75เมตรครับ แต่เราหย่อนไปที่11ท่อนก็เท่ากับ44เมตร นี่ครับน้ำก็ แรงครับแรงมาก นี่ครับ เดี๋ยวจะลองมาเปิดให้ดูกล่องด้านในครับนี่ครับก็เป็น ยี่ห้อโจไดครับทำไม ทุกคนทุกท่านถามผมมาเยอะครับทำไม ช่างน๊อตหรือว่าตัวผมนี่ทำไมถึงเลือกใช้โจได หนึ่งคือมันแรงครับมันแรงแรงมากอย่างที่เห็นทุกคลิปครับมันแรงจริงๆ แล้วก็สองคือรับประกันนานครับ2 ปี แล้วก็เคลมง่ายครับคือไว นี่ครับ ก็คุณสมบัติมันก็ถือว่า คือตอบโจทย์ได้ดีครับแล้วราคามันก็เป็นปั๊มที่ว่าราคาเกินจากปั๊มตัวอื่นครับก็แต่ว่าไม่มากครับผม หรือว่าท่านใดต้องการปั๊มยี่ห้ออื่นแบบอื่น ยี่ห้อไหนที่ท่านคิดว่าดีครับแนะนำผมได้ครับผมขายทุกยี่ห้อครับผมในราคาเท่ากันครับผม นี่ครับ ส่วนจะวางระบบไปให้มี surge แล้วก็เบเกอร์แล้วก็ terminal ครับผม นี่ครับก็ต่อระบบไปให้แบบ ง่ายๆครับหรือว่าท่านใดจะเอาไปต่อเองนี่ก็จะมีชุดประกอบส่งครับ นี่ครับระบบก็ ต่ออย่างถือว่าโอเคครับสายไฟก็เก็บ อย่างเป็นระเบียบครับ นี่ครับ น้ำก็แรงครับ แรงมาก ครับผมส่วนบางท่านบางคน ถามมาเยอะครับว่า ต้องการใช้แผงยี่ห้ออื่นได้ไหมต้องการใช้แผงวัตต์สูงๆได้ไหม คือได้นะครับผม ผมขายในราคาเท่ากันครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหน วัตต์เท่าไรครับบอกได้ครับในชุดประกอบส่งนี่ผมจะจัดให้ นี่ครับสำหรับวันนี้ ลูกค้าก็ได้ต่อไม่เป็น หรือว่าต่อเป็นครับแต่ว่าไม่มีคนงานก็ให้ช่าง มาทำงานให้ครับผมมันก็จะได้มาตรฐานกว่ากัน นี่ครับ ชุดนี้ผมก็ จัดส่งอยู่ในราคา 38,900 บาทครับเป็นชุด 1,100 วัตต์ครับ6แผง นี่ครับราคาก็ถือว่าไม่แพงครับราคานี้ จัดส่งทั่วประเทศไทยครับหรือว่าจะมาเอาที่ร้านผมก็ได้ครับ ก็จะมีค่าจัดส่งก็จะมีค่าน้ำมันแล้วก็ค่าเดินทางครับผม นี่ครับตามระยะทางเลยครับผมใกล้ไกล นี่ครับจะพามาดูน้ำใกล้ๆ นี่ครับออกแรงอย่างที่เห็นครับผม เต็มท่อครับ อันนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 3 โมงครับ นี่ครับน้ำก็ถือว่า โอเคครับ ผมลืมบอกไปครับคือแผ่นตัวนี้รับประกัน10 ปีนะครับผมแผ่นโมโนมุลเลอร์ ทางบริษัทมุลเลอร์ได้รับประกันผมมา10 ปีครับแล้วก็ผมก็รับประกันเหมือนกันครับ10 ปีถ้ามีปัญหา ก็เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวครับ น้ำก็ถือว่าโอเคครับ ครับดูดแป๊บเดียวครับผมเต็มเลยครับ น้ำออกแรงมากนี่ผมหย่อนไปก็ลึกอยู่เหมือนกันครับ11ท่อน หย่อนเผื่อไว้เลยครับ เผื่อเวลายามที่มันน้ำขาด น้ำเวลายามแล้งมันจะได้ ไม่ขาดครับตอน น้ำมันอยู่ที่ระดับ24เมตรครับแต่ว่าผมหย่อนเผื่อไว้เลย ครับกันน้ำเวลาขาดจะได้ไม่ต้องมาหย่อนเพิ่มครับ นี่ครับ แรงมากครับ ครับถ้าท่านใดสนใจก็ลองโทรหาผมได้ครับผม หรือว่าท่านใดที่ว่ายังไม่ได้เจาะบ่อบาดาล อยากจะทราบข้อมูลความรู้ เกี่ยวกับโซล่าเซลล์เกี่ยวกับบ่อบาดาลนี่โทรมาสอบถามได้ครับ พร้อมจะให้คำแนะนำตัวศึกษาดูก่อนครับผม เพราะว่ามันเป็นทางเลือกของเราครับที่จะว่าใช้บริการหรือว่าจะใช้ปั๊มตัวไหนแผ่นตัวไหน นี่ครับ ของทุกอย่างครับผมราคาไม่แตกต่างกันนะครับผมอย่างที่ผมย้ำทุกคลิป คือ ไม่ว่า มันยังขึ้นอยู่ที่ช่างครับที่ว่าเขาจะติดให้เราว่าราคาไหนแต่สำหรับผมคือ ถ้าเป็นปั๊มตัวโจได750 วัตต์แล้วก็แผ่น3แผ่นเนี่ยจะเป็นแผ่นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผมจะส่งอยู่ในราคา 27,500 บาทแล้วก็แผ่น แล้วก็ปั๊มตัว750 วัตต์ เหมือนกันครับแล้วก็4แผ่นนี่ผมจัดส่งอยู่ในราคา 31,500 บาท ครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นตัวไหนนะครับปั๊มตัวไหน ครับบอกได้ครับ หรือว่าจะเป็นชุดปานกลาง1,100 วัตต์หรือว่าจะเป็น ชุด2แรง 1,500 วัตต์ นี่ครับราคาลองโทรมาได้ครับ เดี๋ยวจะพามารู้จักกับ เจ้าของแล้วก็นี่ครับที่เลือกใช้บริการว่าพอใจในผลงานผมไหมแล้วก็ อาจจะไม่คำแนะนำกับท่านผู้ชม แบบไหนครับผมเดี๋ยวจะพามารู้จักกัน ครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณพ่อชื่อว่าคุณพ่ออะไรครับผม
คุณพ่อวาทินวงทะ
ครับ
อยู่บ้านหัวโทนหมู่ที่ 1ตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
หัวโทน ครับผมเป็นไงพ่อครับภูมิใจไหมน้ำ
โอ้ดีใจมากเลยน้ำมันยอดเยี่ยมถ้า
<laughs>
มันเป็นอย่างนี้
ครับ
มันไม่มีที่ไว้ดอกน้ำน่ะนะ
เนาะมันไหลทั้งวัน
มันไหลทั้งวันเท่าแดดเมื่อไหร่มันก็ไหลเมื่อนั้น
ครับแล้วระบบก็มาตรฐาน
ระบบก็ใช้ได้
ครับ
ราคาก็
เท่า
เล้าใจ
ไรครับบอกเขาเลยเท่าไร
ราคา6แผงนี่ 38,900
ครับ เป็นชุดปั๊ม 1,100 วัตต์
เป็น 1,100 วัตต์แล้วเป็นหนึ่งแรงครึ่งหนึ่งจุดแรง
ครับผม
1.5 แรงไหม
ครับ นี่ครับผม
ในราคาเนี่ย
ก็จากปากของคุณพ่อครับผม ก็ดูเอาครับ นี่ครับน้ำก็ออกอย่างเต็มท่อครับแล้วก็แรงแล้วก็
เต็มท่อแรง
แผ่นหรือว่าปั๊มนี่ผมไม่ขายยี่ห้อเดียวนะครับคือผมมีทุกยี่ห้อครับไม่ว่าท่านจะต้องการยี่ห้อไหนก็ เสนอผมมาครับผมจะจัดส่งในราคาเท่ากันครับ นี่ครับคือ ให้กับลูกค้าเป็นทางเลือกใหม่ๆนี่ครับสำหรับ คุณพ่อเนาะภูมิใจนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ครับใครจะมาดูงานก็มาดูได้ครับ
มาดูบ้านหัวโทนเนี่ยล่ะ
เบอร์โทรอะไรครับคุณพ่อ
เบอร์เธอ 0898439489
ครับ ครับผมมาดูงานจริงได้ครับหรือว่าอยู่ละแวกใกล้ๆก็มาดูว่าระบบวางแบบไหนครับน้ำจะออกแรงไหมแล้วก็
มาดูมาถามได้เลย
การที่ว่า เราจะติดตั้งนี่เราต้องควรเตรียมอะไรบ้างครับผมนี่ครับมาศึกษาดูได้ ครับสำหรับผม ช่างน๊อตโซล่าเซลล์กับคุณพ่อ ก็
วาทิน
ครับวาทินก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ